สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 6 นะครับผม สำหรับวันที่ 6 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 1 กับ 3 นะครับผม สำหรับแนวทางมา 37 นะครับผม ในรอบพิเศษ และก็ 31 ในรอบ VIP นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมเข้าโต๊ดนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 435 ออก 345 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 7 ให้อยู่ที่ 1 กับ 6 1 มี 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 1 8 6 มี 6 2 6 3 6 4 6 5 และก็ 6 7แอดมินจะกันให้ 1 ตัวนะครับผม 43 สำหรับเบิ้ลนะครับผม 11 22 44 55 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 612 314 863 และก็ 167 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ